สวัสดีค่ะวันนี้เดียนอยากกินโจ๊กข้าวกล้องรวมมิตรหมูจัดเต็มแบบยั่วๆฉบับเจ๊หมูเลยค่ะทั้งหมูเด้งหมูกรอบหมูสับจัดเต็มไปเลยแม่พร้อมแล้วมาจดสูตรกันดีกว่าจ้ะ เราจะเริ่มจากการเตรียมข้าวกันค่ะนำข้าวกล้องใส่ลงในโถปั่น จากนั้นใช้ความแรงปกติได้เลยนะคะปั่นไปเรื่อยๆให้พอละเอียดค่ะเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมหมักหมูกันค่ะนำหมูสับใส่ลงในชามผสมปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทราย พริกไทย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะ เรียบร้อยก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเทน้ำลงไปในหม้อ ใช้ไฟกลาง ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ปั้นหมูที่เราหมักไว้ไซส์พอดีคำเลยนะปั้นไปเรื่อยๆจนหมดเกลี้ยงได้เลยค่ะ ถ้าต้มแล้วมีฟองเนี่ยช้อนฟองได้นะทุกคน ต้มให้หมูสุกดีเลยนะ พอสุกดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราจะต้มหมูเด้งกันค่ะ ปั้นให้เป็นก้อนพอดีคำเช่นเดิมเลยนะ ใช้ไฟกลาง ตั้งให้เดือดได้เลยค่ะ แค่นี้ยังน่ากินแล้วอ่ะ พอสุกดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ ต่อมาเราจะต้มโจ๊กกันค่ะนำข้าวกล้องที่เราปั่นไว้ใส่ลงในหม้อตามด้วยน้ำเปล่า ซุปก้อน เปิดไฟอ่อนเลยนะคะ จากนั้นค่อยๆคนเรื่อยๆให้ข้าวสุกดีเลย ห้ามหยุดเลยนะแม่ไม่งั้นนะข้าวจะติดก้นหม้อนะคะ จากนั้นเราก็สาดหมูก้อนหมูเด้งลงไปแบบจุกๆเลยค่ะ คนให้เข้ากันดีเลยนะ เมนูนี้เนี่ยเดียนจะทำให้ลูกทานก่อนไปโรงเรียนค่ะรักสุขภาพสุดๆไปเลยล่ะเรียบร้อยแล้วก็จัดเสิร์ฟเลยค่ะเดียนขอเพิ่มหมูกรอบไข่ออนเซนเห็ดหอมขิงแล้วก็ต้นหอมค่ะเพื่อให้ครบคุณค่าทางโภชนาการสูตรดีขนาดนี้ไม่แชร์ต่อไม่ได้แล้วล่ะเจ๊ส่งลูกไปโรงเรียนก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วไว้เจอกันจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ